แล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยอยู่ One Punch Man The Strongest เนี่ยอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้น่าจะพากันไปดูทางด้านของ ศึกดวลฮีโร่กันบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผมก็ ไปกันที่ศึกดวลกันเลยฮะ แล้วก็ไปกันที่ศึกดวลฮีโร่นะ เราไปกันที่ศึกดวลฮีโร่กันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของก้าวสาตานะ ก็ไปดูกันฮะตัวละครก้าวสาตานี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวละครก้าวสาตานะ ก็เจอกับทางด้านของโทรินสันนะครับ โทรินสันตัวละครเขาก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างเนี่ยโหดเอาเรื่องครับผม ก็ดูในเกมกันนะว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปกันเลย แล้วผมเข้ามาในเกมกันแล้วนะ ก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานของ โทรินสันได้เปิดก่อนนะครับ ตบไป1ครั้ง2ครั้งครับผม หมาเข้าไปสับฮะ2ครั้งฮะ แล้วก็เป็นชิบะบอมฮะจังหวะนี้แบ้มไปเลยฮะ แล้วก็1ครั้งฮะ2ครั้งครับผม แล้วก็อันตีไปต่อจากทัตสึมากิได้ด้วยหินละลายฟ้าครับ แล้วก็1ครั้งฮะ2ครั้งเรียบร้อยครับผม แล้วก็อันตีไปต่อฮะสำหรับแฟลชประกายแสงนะแล้วก็1ครั้งฮะแล้วก็2ครั้งครับผม ตามด้วยทางด้านของ แฟลชนะไม่ใช่เป็นปู่บอมฮะ แล้วก็ทัตสึมากิได้สวนกลับขึ้นบ้างนะ ทัตสึมากิได้หินละลายฟ้าครับผม แล้วก็เด็กหมาของเด็กฮะ แล้วก็โดนเสียบไปครับ ลุกขึ้นมาแล้วลงไปนอนฮะ ปู่บอมอันตีมานะ แล้วก็โดนเตะไปฮะ แล้วก็โดนเสียบคืนครับ แล้วก็ ยังไงฮะ ตบไป2ครั้งฮะ แล้วก็ทานฟอร์มซิลเวอร์ฮะจังหวะนี้แป๊มไปฮะ แล้วก็สับอีกครั้งฮะ สับไปอีกครั้งครับผม แล้วก็ turn ที่2นะ ยังมาถึง turn ที่2ได้นะครับ หน้ากากหวานบทเพลงแรงบันดาลใจฮะจังหวะนี้ ตบไป1ครั้งครับ ตบไป2ครั้งครับ แล้วก็เป็นทางด้านของชิบะฮะอัศวินสุนัขชิบะครับผม แล้วก็เหลือทัดตัวเดียวแล้วก็ตายหรือเปล่า แป๊บไป1ครั้งแล้วก็เรียบร้อยฮะ ก็จะเป็นทางด้านของโทรินสันฮะที่สามารถชนะไปได้ในเกมนี้นะ ก็ไปดูกันที่คู่ต่อไปกันครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอัลก้านะ นี่ฮะตัวละครอัลก้าครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็คนนี้ก็ โหดเหมือนกันนะโหดโคตรๆเลยฮะ ก็เจอกับคนที่มีชื่อว่ามูนซีนะครับ คนนี้ก็เคยได้แชมป์มาแล้วนะ ก็ไปดูกันว่าครั้งนี้เขาจะได้หรือเปล่าครับซูริวเขาเตะแรงมากนะ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง หาแล้วผมก็เข้ามาดูในเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานของอัลก้าได้เปิดก่อนนะ หน้ากากหวานบทเพลงแรงบันดาลใจนะครับ ตบเป็น1ครั้ง2ครั้งครับผม แล้วก็ตามมาด้วยหน้าของหมาเฝ้าบ้านนะไม่ใช่นะเป็นหมาชิบะ แล้วก็ตามด้วยของ อัศวินสุนัขชิบะครับผมแบมไปฮะจังหวะนี้40 ล้าน damage ฮะ ก็โดน ulti ไปต่อครับโดนหมาไล่โจมตีไปนะ ตามด้วยทัตสึมากิได้เล่นหินละลายฟ้าครับจังหวะนี้ หินละลายฟ้าจากทัตสึมากิครับ ติดไม่ย่อท้อครับผม แล้วก็จังหวะนี้ครับ หมาได้แฟดทะลวงนะแบมขึ้นไปครับ เอาก้าไม่ใช้หมาแล้วนะครับ แล้วก็ยิงไปฮะแล้วก็1ครั้งครับผม2ครั้งติดไม่ย่อท้อครับ แล้วก็1ครั้ง ตบไปอีก1ครั้งติดไม่ย่อท้ออีกแล้วนะ แล้วก็บึ้มลงไปฮะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผมก็จะเป็นทางด้านของอัลก้าที่สามารถ เอาชนะได้อย่าง one turn kill ฮะสำหรับเกมนี้ แล้วก็ไปดูกันที่คู่ชิงกันบ้างครับผม ก็เป็นทางด้านของโทริสันนะ ตัวละครของโทริสันเนี่ยก็มีทางด้านของ ปู่บอมฮะแฟดประกายแสงทางด้านของ มันชื่อว่าอะไรนะ จักรพรรดิเด็กนะครับหน้ากากหวานนะฮะทัตสึมากิแล้วก็อัศวินขาวเพื่อนนะครับ ก็เจอกับอัลก้าครับผม อัลก้าเนี่ยตัวละครเขาก็มีซอมบี้แมนนะเคนจิไลนิ่งฮะ มีทางด้านของปู่บอมครับ ทัตสึมากินะ หน้ากากหวานแล้วก็อย่างตัวอย่างจักรพรรดิเด็กนะฮะ ตัวละครเขาก็เป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยฮะว่าเกมนี้ ใครจะได้เป็นแชมป์ไปนะ เราก็ต้องไปดูกันฮะก็ไปกันเลยฮะไปเลย เอาละครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของใครฮะได้เปิดก่อน แล้วก็เป็นทางด้านของ อัลก้านะครับเปิดเป็นครั้งสองครั้งครับผม แล้วก็โดนหมาไล่ตบไปนะ แล้วก็ตามด้วยของ สวินสุนัขชิบะจังหวะนี้38 ล้านโอ้โห ระเบิดของตัวบั๊กนะจังหวะนี้ แล้วก็ทัตสึมากิได้เล่นหินทลายฟ้าครับ เล่นหินทลายฟ้าอย่างทัตสึมากิครับ4 ล้าน damage นะ โดนตบไปฮะตบไปอีกหนึ่งครั้งครับผม ซอมบี้แมนได้สะบั้นแค้นไหมฮะในจังหวะนี้ ตบไปหนึ่งฮะ ตบไป2ครั้งตีไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ระเบิดไม่ตายครับ แล้วก็ มาลิกวายุไซโคนขึ้นมาบ้างนะ แล้วก็หมาไล่โจมตีไป2ครั้งครับ แล้วก็ปู่บอมตีครับ หมาไล่โจมตีไป1ครั้งหมาไล่โจมตีไป2ครั้งเรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอัลก้าฮะที่สามารถเอาชนะไปได้และกลายเป็นแชมป์ไปนะสำหรับครั้งนี้ เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปวันนี้ครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้เนี่ยก็ต้องสวัสดีครับบายครับผม